เขาขายน้ำขวดบางหน้าตอนเนี้ย
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
ไม้ละสิบห้าเอากี่ชิ้นก็ได้
อ๋อสองชิ้น
เอานุ่มมากรอบจ้า
ร้านนี้ต้องให้ตะอ้วนมาถ่าย ให้ตะอ้วนมาถ่ายตะอ้วนไปไหน
เอาตรง
เอาสองชิ้น
อ่า
ยี่สิบจ้า
ขอบคุณนะคะ
ตรงเดียวยี่สิบบาท
สี่ชิ้น
ปลาเอาสองชิ้นไม่กรอบ
คนดังคนดังหนุ่มเมืองชล Channel
อีกเจ้าหนึ่งกรอบ
ระวังน้ำมันนะจ๊ะ
เอาน้องมา
มันแข็งเออจะไปแล้ว
กรอบไม่แข็งหรอก
แต่กูมีฟันเลย
เอ้ยนุ่มเอานุ่มแล้วกรอบจ้ะ
ผมมีฟัน
เอานุ่มแล้วกรอบ
เออ
กำลังพอดีเนาะ
เออ ซื้อไปให้คนแก่กิน
ว่า
อ๋อ
แต่ฟันเต็มปากเลยนะ เก้าสิบได้ยังฟันเต็มอยู่เลย
เขาบอกเขาโบราณเลยเนาะ
เก้าสิบสี่แล้ว
ยี่สิบจ้า มะม่วงแช่อิ่มก็มีนะจ้า
แยกไปไปแบ่ง ป่านนี้เขานอนหรือเปล่ากว่าจะไป ไม่
เอาไว้กันแหละเอาไปให้แกกินตอนเช้า
แล้วคลุกไว้แล้วอ่ะ
นะจะเอาแยกเหรอคะ
กล่องเดียวยี่สิบจ้า
แยกได้นะคะ
เพราะว่าเขาไปให้คนแก่กิน
มีหยกมีเหลืองมีตรงเครื่องจ้า
แล้วเผื่อเขานอนแล้วไม่ให้กิน นี่ทำลำบากคนอุ้มอีกก็ด่า
เอาอะไรไหมจ้า
มันจะด่าเอาอีก
ไปเอาเอาถุงเอาอันนี้มาใส่น้ำตาลเอาถุงมา
สมัยก่อนบ้านไหว้เขาใช่แล้วก็เอาอันนี้ทำดีดี
ชิ้นหนึ่งค่ะ
อาจารย์ของเราเป็นนิ่มๆเนาะแล้วก็เด็ดเอาจิ้มน้ำตาล สมัยนี้ก็ทอด
เออแยกไปงั้นแหละ
เออ จะแบ่งจะเตะไปให้
ปูหมกวุ้นเส้นจ้า มีตรงเครื่อง ยี่สิบบาทกรอบอร่อยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ป้าให้ตังค์แล้วนะ
อ่ะ เอาเอาไม้เอาไม้ยายด้วยค่ะยายคะ
กล่องเดียวก็ได้
ยายคะขอไม้ขอไม้ไม้อยู่
เอาตัวเฉยเลย
ตัว อันนี้โอนแล้วนะคะสามสิบ
เออเดี๋ยวมาเอาก็ได้สั่งมันไว้
อ๋อปู่
หอมไม่เอา
อะไรไหมจ๊ะ
ได้แล้วค่ะ
ก็จะกำลังดี ทำคนนี้หรอไหม
โอ้
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ กินได้ไหม เท่าไหร่ เดี๋ยวถูก อะไรยี่สิบใช่ไหม ร้อยจี
ชิ้นละสิบห้า
เอาสิบห้าบาทชิ้นเดียว
บาทจ้า กล่องเดียวยี่สิบจ้า มียกมีเหลืองจ้า
อันนี้ชิ้นเท่าไหร่นะ
สิบห้าบาทครับผม
สิบห้าบาท
ใช่ครับ
ของของหากินยาก เป็นของโบราณเนาะของโบราณ
แป๊บนึงนะ
เมื่อก่อนต้องไปซื้อโอ้โหจะได้กิน ครับขอบคุณมากครับ เออพูดถึง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
กาลอจีครับผม
กาลอจี
ครับผม
ไม่ใช่กาลอจีนะ
ไม่ใช่ครับผมต้องเรียนชัดๆครับผม อะไร แล้วร้านนั้นที่เรา อ๋อ